ทีนี้เราก็มาต่อกันที่โครงสร้างต่อไปนะครับ ก็คือ ผนังเซลล์นะครับ หรือว่า cell wall ก็คือโครงสร้างสีเขียวนี้นะครับ โอเค อ่า cell wall นะครับ หรือผนังเซลล์ภาษาไทย อ่ะเซลล์พืชมี cell wall แต่เซลล์สัตว์ไม่มีนะครับ ผนังเซลล์เนี่ยนะครับ ถ้าเรา ย่อยสลายได้นะ ความจริงเราย่อยไม่ได้นะครับ แต่ว่าสัตว์ อย่างเช่นพวกสัตว์เคี้ยวเอื้อง พวกวัว พวก กวางหรืออะไรเงี้ยครับ เขาจะสามารถย่อยผนังเซลล์ของพืชได้นะครับ ผนังเซลล์ของพืชเนี่ยครับ จะประกอบไปด้วย คาร์โบไฮเดรตนะ เป็นคาร์โบไฮเดรต ผนังเซลล์เนี่ยนะครับ เป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเนี่ย เมื่อเราย่อยเสร็จแล้วเราก็จะได้อะไรครับ ได้น้ำตาลกลูโคสใช่ไหมครับ แต่กลูโคสของ ของ ตัว cell wall เนี่ยนะครับ จะแตกต่างจากกลูโคสที่เราได้จากน้ำตาลนะ อ่าจะเป็นคนละอันกัน นะครับ เป็นเบต้ากลูโคสนะครับ อ่าเดี๋ยวมันเป็นรายละเอียดยังไงก็เดี๋ยวเรา จะยังไม่พูดถึงตอนนี้เนาะ เอาเป็นว่ามันจะเป็นกลูโคสคนละอันกับที่เราได้จากน้ำตาลนะ โอเค cell wall เป็นคาร์โบไฮเดรต โอเคกูข้ามมาอย่างหนึ่ง cell wall เนี่ยครับ มันเป็นโครงสร้างที่มาจาก เซลลูโลสนะครับ เซลลูโลส อ่า เซลลูโลสเนี่ย พอย่อยเซลลูโลสเนี่ยครับ เราถึงจะได้ อ่าเบต้ากลูโคสออกมา เห็นไหมครับ เราถึงจะได้เบต้ากลูโคสออกมานะ ทีนี้ถ้าครูซูมออกมาเหมือนเดิมนะครับ ครูชอบซูมตรงนี้ออกมา อ่า ซูมออกมาเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่ครูจะเห็นก็คือมันจะมีเยื่อหุ้มเซลล์เนาะ เยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็จะมี ผนังเซลล์ ผนังเซลล์ที่เป็นสีเขียวเนี่ยครับ เป็น อ่าเซลลูโลสนะครับ เป็นเซลลูโลส เนี่ย เป็นเซลลูโลส เขาเรียกผนังเซลล์ตรงนี้ว่า primary cell wall นะครับ หรือผนังเซลล์ขั้นที่หนึ่ง นะครับ primary cell wall primary cell wall นะครับ หรือผนังเซลล์ขั้นที่หนึ่ง อ่า ทีนี้ในเซลล์พืช บางบางเซลล์นะครับ บางเนื้อเยื่อ มันก็จะมีการสร้าง ผนังเซลล์ชั้นที่สองขึ้นมานะครับ อ่า อย่างเช่นเซลล์ในกลุ่ม อ่าไฟเบอร์นะครับ ก็จะมีการสร้าง ผนังเซลล์ชั้นที่สองขึ้นมา อ่า ผนังเซลล์ชั้นที่สองเนี่ยจะเป็นสารที่มีความแข็งแรง เพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างเช่นสารตัวนี้ที่ครูวาดเป็นสีแดงๆเนี่ยความจริงมันอาจจะไม่ไม่ได้เป็นสีแดงก็ได้นะครับ แต่ว่าครูวาดเป็นสีแดง โอเค เช่นสารตัวนี้เป็นลิกนิน นะครับ ลิกนินก็ทำให้พืชมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น และต่อให้เซลล์ตายไปแล้วนะครับ ลิกนินก็จะยังคงสภาพอยู่แบบนั้น อ่าหรือว่าในพืชกลุ่มอื่นๆ ก็จะมีสารตัวอื่นเข้ามาอย่างเช่นเป็นซูเบอรินนะครับ อย่างเช่น endodermis ก็จะเป็นสารซูเบอรินเคลือบไว้ แบบนี้นะครับ นั่นคือเป็นผนังเซลล์ชั้นที่สองนะครับ เราจะเรียกอันนี้ว่า secondary นะครับ secondary cell wall อ่า secondary cell wall เนาะ นี่คือเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่เซลล์พืชมีและเซลล์สัตว์ไม่มีนะครับ ทีนี้พอมี cell wall นะครับ มันจะมีโครงสร้างหนึ่งเวลาเซลล์มันจะเชื่อมต่อกันเนี่ย เวลาเซลล์มันจะเชื่อมต่อกัน ปกติเซลล์ของสัตว์ก็จะเชื่อมต่อกันด้วย junction นะครับ ด้วย cell junction อย่างเช่น gap junction อ่า หรือว่าเป็น desmosome เป็น tight junction อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นเซลล์พืช เซลล์พืชเนี่ย จะมีการเอาไซโทพลาซึมเนี่ยครับ เชื่อมหากัน เชื่อมหากัน แบบนี้ นะครับ เอาไซโทพลาซึมเชื่อมหากันแบบนี้ครับ โครงสร้างตรงนี้ เราเรียกว่า plasmodesmata นะครับ plasmodesmata นะครับเป็นการเป็นช่องสื่อสารกันระหว่างเซลล์ของของเซลล์พืช นะครับ อ่าอันนี้ครูวาดแค่สองเซลล์ความจริงมันก็เชื่อมกันไปทุกเซลล์เลยนะครับ ถ้ามันมีเซลล์ที่สามมาตรงนี้อีก มันก็จะเชื่อมกัน ตรงนี้อีก นะครับ ถ้ามีเซลล์ที่สามมาตรงนี้ มันก็จะเชื่อมกันตรงนี้อีก เห็นไหม อ่า มันก็จะต่อต่อกันไปอย่างนี้เลย จนกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลย นะครับ ช่องนี้เราเรียกว่า plasmodesmata นะครับ โอเค อ่าเขียนภาษาไทยให้นะครับ plasmodesmata นะครับ โอเค สรุปตรงนี้นะครับ โครงสร้าง ของ เซลล์พืชนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือเซลล์พืชจะมีผนังเซลล์ นะครับ หรือ cell wall ตัวนี้ ซึ่ง cell wall เนี่ยเกิดมาจากเซลลูโลสนะครับ ในขั้นแรกเลยนะครับ เป็นเซลลูโลส เซลลูโลสเนี่ยเป็นสารในกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ถ้าย่อยเสร็จแล้วจะได้น้ำตาลกลูโคสออกมา แต่เป็นน้ำตาลกลูโคสคนละตัวกับที่เราได้จากน้ำตาล เพราะนั้นเราเลยย่อยเซลล์พืชไม่ได้นะครับ เพราะนั้น เซลลูโลสจะเป็น ผนังเซลล์ขั้นที่หนึ่งของเซลล์พืช อ่าสำหรับ เซลล์พืชบางบางเซลล์นะครับครูไม่ได้บอกว่าทุกเซลล์นะบางเซลล์เนี่ยนะครับจะมีการ สะสม ของผนังเซลล์ชั้นที่สองขึ้นมานะครับเช่นมีการสะสมลิกนิน เพื่อกลายเป็นผนังเซลล์ชั้นที่สอง อ่าก็จะทำให้พืชแข็งแรงมากกว่าเดิมอีกนะครับ อ่าหรือบางกลุ่มก็ไม่ได้สะสมลิกนินสะสมเป็นสารในกลุ่มซูเบอรินนะครับเนี่ยอ่าโอเคเปลี่ยนสีกัน ซูเบอริน ก็ได้นะครับเช่นบริเวณ ที่รากนะครับก็จะมี ซูเบอริน อ่า นี่แหละ เนาะโอเค